ต้องจังหวะไม่ใช่ต้องจังหวะเวลาไปช้าง
ทักษะ
จังหวะ
ต้องส่งต้องส่งส่งประสบการณ์น่ะต้องเยอะสุด ส่วนใหญ่
ขึ้นได้ขึ้นได้
ขับรถผ่าน
แต่แต่อยากความรู้สึกได้ช้อนน้ำจะนั่งหลังละ
ตอนแรกนั่งในนี่หว่า
ถ้าตัวแคปถ้าตัวแคปตัวสามพัน
นั่งหลังใช่
เค แซด นี่สามแสนนี่แพงไหม
ไม่แพง
เหรอ
ที่ไหน
ที่ผมจะขาย
รู้สึกได้ช้อนน้
เร็วนะถึงสามนะ
ไอตัว
ไปเข้าพี่เขายังไม่ขึ้นเลย
ไม่แพง
ครบแล้วเราครบแล้วนะ
ไม่แพง
มาแล้วนะ
ไปน้ำตก
แล้วถ้าซื้อต้องทำอะไรบ้าง
เอาไปน้ำตกด้วยเหรอ
ปกติมันก็
เขาบอกเดี๋ยวไปน้ำตก
ของผมนี่ก็ไม่ได้อะไร
ส้มตำป่ะ
ทิ้งน้ำตก
ส้มตำป่ะ
ไปกินด้วยกันได้ไหม
โอเค
เปลี่ยนแค่โบ
ไปคนเดียว
อ่า
ไปน้อยเร็วเดี๋ยว
เราเปลี่ยนเทอร์โบเปลี่ยนเสาไฟ
เอาไป
ไปเปลี่ยนแยก
พี่ดำอย่าไป
สตาร์ทเราเดี๋ยว
ออกก่อนพี่ออกก่อนเลย
ไปก่อนครบแล้วข้างหลังครบแล้วอ๋อไปเลยแม่ไปเลยน้อยเป็นประตู
เฮ้ยขานุ่นจะเฮ้ยอย่าเพิ่งขอออกเลย
เราตัดหน้าอยู่แล้ว
พร้อมของเราเตรียมพร้อม
เฮ้ย
วางลำไปแล้วอะไรกันนี่นำอะไรกันนี่นำหมดแล้วอันนี้หัวขบวน
เอ้ยขึ้นต่อด้วย อ้าวแหม
สามแสนไม่แพงนะเอาไว้นะ
สามแสนนะแต่งสามแสน
ไม่ต้องแต่งเดิมๆโฟวิวแล้วของพี่สาวก็จะขายให้ แต่ดูราดูราคาในเน็ตแล้วประมาณสามห้า
ตอนนี้สว่าง
รุ่นนี้นะราคาในเน็ตแต่มันเป็นแคป
เดิมนะ
เนี่ยรุ่นเนี้ย
เช้า
เสียวกว่าเดิมแล้วครับเนี่ย
เป็นแคปอันนี้สี่ประตูแต่แคปกว้างนะแคปแคปกว้าง
เจ็บขับไปใต้พี่เป็นหมื่นแล้วไปขับอ่ะ
ไว้เที่ยวไว้เที่ยว
เที่ยวไปเนี้ยเหมาะดี
เดี๋ยวเดิมไหม
เดี๋ยวกว่าเดิม
มันมันสว่างแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวที่คิดไว้
อ๋อนี่ก็ไม่ได้
ขากลับแม่งฝุ่นตามทันว่ะ
แรงไหวไหม
โอ้ฝุ่นตาม
ฝุ่นตามทันไม่ไหว ฝุ่นตามทันครับ
ไม่เวลาลงมันมันจะลงไง
ไหนข้างหลังก็ทัน
นี่ไงอันเนี้ยที่ว่าเขาว่าคว่ำอ่ะพี่ดำเนี่ยตรงเนี้ยที่เขาว่าคว่ำยกหน้า
ใช่เหรอ
เขาเลยทำทางใหม่ไง
มันขึ้นแล้วมันหักมาเลยนะ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยที่เขาว่าคว่ำอ่ะ
นี่เหรอ
เนี่ยเลยเขาทำทางใหม่ไง
ความแรงอะไรครับอันขนาดนั้น
ไม่รถเขาบอกรถจะคุณปู่ได้ไงแลนด์โรเวอร์คันเก่าๆอ่ะคันเก่าๆอ่ะ
หาเยอะเกิน
โอ้ยนั่งก็ลงนู้นเลย
ไปไหนพี่เขาขาลงไม่เป็นไร
เฮ้ยรู้ได้ยังไง
อย่าแซงเดี๋ยวโอ้ยพี่
ถ่ายแล้วผมถ่ายแล้ว
มายึดแทนดีกว่า
อย่าดันมามาอีก
เฮ้ยลงทางนู้นจริงเหรอ
จริงดิชัน
เฮ้ยแต่เขาลงจริง
เรื่องความตื่นเต้น
จริงไงโอ้ลงจริงด้วยอ่ะ
แล้วแต่ถนัด
แต่โอ้โห ของมันแน่ขาลงไม่เท่าไหร่
ตรงนี้ดิช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยเป็นไรเฮ้ยพี่ดำบอกอย่ายืน
เฮ้ยขยับออกไปอีกดิ
เอาตีนยันนี่ไว้
พี่ไม่หล่นหรอกนะแต่ผมดันไปอ่ะแต่ถ้าพี่ดันมาผมหล่นผมหล่นนะ
ไปหาเห็ดกันก่อนเลยมั้ย
มีอ่ะกูยังไม่เจอ
โอ้โหหมอกเพียบเลยอ่ะหมอกมากมาย
โซลาร์เซลล์เว้ยโซลาร์เซลล์
อ๋อนี่ไงเขาเขาเขาไฟลง
เอาไฟไปใช้เมื่อกี้นะ
สูบน้ำเพื่อพลังงานแสงอาทิตย์
น้ำ เพื่อพลังงานแสง
มีน้ำไหม
โอ้ยบนเขาน้ำเยอะ
ไม่มาลงทางนู้นกันหมดเลยวะ
โอ้ยโอ้ยทะเลหมอก
เฮ้ยเฮ้ยต้องต้อง
เราไม่ตื่นเต้น
เฮ้ยทะเลหมอกเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่เร็วเร็วเร็วเออ
เลยอ่ะ โหถ่ายรูปถ่ายรูปนี่เดี๋ยวเดี๋ยวพวกแซงไม่ใช่อะไรไม่ต้องเผา
เราให้หยุดเพื่อหยุดชมวิว หยุดให้หยุดชมวิว นี่สวยนะ ตอนนี้ยังมีอยู่มั้ง
นี่ก็จะ พวกที่ทำงานพวกที่อยู่ในโรงแรมเราก็จะมีอย่างนั้นแหละ จริงนะเห็นนะหน้าให้ให้
รอจังหวะรอจังหวะ
รอจังหวะรอจังหวะพี่ดำขับ
ดีเนี่ย อันนั้นใช่ไหมผมเห็นเจาะหูรูเบลเลอร์เลย
ผมเคยมาอีกรีสอร์ทหนึ่งอ่ะพูดไทยไม่ได้ สั่งปลาทอดปลาละกั่วปลาละกั่วอะไรไม่รู้
เคยไปซื้อข้าวเมื่อก่อนโรงอาหารอ่ะ ไอ้ไม่ชอบเมื่อก่อนอ่ะโรงอาหารเก่าอ่ะ เท่าไหร่เนาะสี่ห้าบาทไอ้ไรว่าข้าวผัดกะเพราสี่ห้าบาทเท่าไหร่นะสี่ห้าบาท ต่อลงเท่าไหร่กันแน่เท่านี้หรือเท่านี้เอาตังค์ให้มันดูมันบอกนี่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 สิบห้าบาท
ให้สี่บาทใช่ไหมใช่ สี่ห้าบาท
ดีนะคิดออกอ่ะ มันมันพูด
เก้าเก้าโลลิตรก็โอเคนะพูดถึง
มันหุบปากไม่ได้เวลาพูดอ่ะ
โอวิว
นะพม่าพูดไม่กับปาก
เอ้แต่สาวสวยนะตรงนั้นนะ
โอ้เหม็น
พม่าแป้งพม่าหอม
เหม็นเหม็นมาม่ามันใช้เครื่อง
ที่โอ๊ตนี่
แป้งมันชอบปะแป้งแบบไปแจก
แป้ง
ไอ้ไอ้
แป้งมันนั่นเยอะ
ไอ้คันที่สองนี่ฮูดนี่ไม่ไม่ติดฮูดใช่ปะ
ใช่
เออมันลุยน้ำได้เหรอวะ
พูดตรงไหนโอ้ยเวลาเวลาเวลาดันมันน้ำมันออกข้างมันไม่มันไม่ท่วม
อ๋อท่ออากาศ
ต้องอย่าจอด
แล้ว
แล้วอย่างนี้ต้องต้อง
อย่าจอด
มันไม่เข้าฝากระโปรง
ปิด ต้องปิดแอร์ติดอะไรเปล่า
นั่นมันไม่ได้เข้าฝากระโปรงเมื่อกี้เรามายังไม่
ใบพัดมันหมุนนะ
หน่อยเดียวอ่ะ
ยังแค่ล้อเอง
แต่มันใบพัดหมุนมันวิทเข้าห้องเครื่องนะ ใบพัดอ่ะ
แต่ว่าไม่ดับมันหวานมันช่วงมันใกล้ไป
มันไม่ดับแต่มันตวัดเอานี่จะพาไปไหนมาเนี่ย
อ้าวเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเฮ้ยเมื่อกี้เรามาเราเลี้ยวขวา
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้คันนั้นลงนี่ไงอีกคันนึงอ่ะ
เมื่อกี้เรามางี้ เออเออเออใช่
อีกคันนึงลงทางนี้ไง
เออเนี่ยตรงนี้สวนกับเราอีกคันนั้นมางี้แหละ เนี่ยไม่ได้ทางที่ทางลัด
วะ
มีทางลัด
ไอ้เด็กรู้ได้ไงวะ
อ๋อ ที่ไปออกทางนู้นที่เราไปเจอ